สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% นะครับ ทักแชทกันมาได้เลยครับ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลถ้วย FA ครับมีคู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจครับ เป็นการเจอกันระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับสิงห์บลูเชลซีครับ คู่นี้ถือว่าแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันโดยตรงครับ แต่ในฟุตบอลถ้วยทั้งคู่ก็หวังที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เกมนี้ครับทางด้านของเจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้ครับผมกำลังพร้อมนะครับ เกมรุกมีทางด้านของเจมส์แมดิสันอาวิบาน และก็เจมี่วาร์ดี้เป็นหัวหอกตัวเป้าครับ เจอกับเชลซีครับที่รีสตาร์ทกลับมาฟอร์มเยี่ยมครับชนะรวด 2 นัด โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ครับ เรียกขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมครับขุมกำลังน่าจะมีการ rotation นิดหน่อยนะครับ แนวรุกน่าจะให้เปโดรครับลงสนามร่วมกับแทมมี่อับราฮัม วิลเลียน แล้วก็เมสันเมาท์ครับ จากสถิติที่เจอกัน 6 นัดหลังสุดในทุกรายการครับเลสเตอร์ไม่แพ้เลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวแต่คืนนี้ครับ ด้วยผลงานของเชลซีที่กำลังเล่นอย่างมั่นใจ ประกอบกับเลสเตอร์ครับรีสตาร์ทกลับมายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอรวดครับ คืนนี้ผมมั่นใจว่าโอกาสเสมอกันมีสูง แต่ถ้าจะมีผู้ชนะ ผมมองว่าเชลซีมีโอกาสมากกว่า ผมมั่นใจ 99%ส่วนอีก 1%นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100%ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.